อาหารนะจ้าอาหารเช้านะจ้าเช้าเป็นเที่ยง เพราะว่าพากันเฮ็ดงานยามมื้อเช้าแต่เช้ามันแล้วสายเฮ็ดปลาขาย ก็เลยเฮ็ด กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง เป็นข้าวสองเวลาต่อมื้อ แม่ค้าชีวิตแม่ค้า คอหมูย่างนะจ้า แกงเขียวหวานบอกวิธีเฮ็ดบ่ได้มื้อนี้ฟ้าว คอหมูย่างนี่บ่จำเป็นต้องดังไฟนะจ้ะใส่กระทะดาดเอาเลยเพราะว่าเราฟ้าว ตั้งกระทะร้อนๆซะแล้ว ดาดเอาเลย อันนี้แจ่วขมค่ะแจ่วขม แกงเขียวหวานค่ะเฮ็ดแป๊บเดียวแกงเขียวหวานเฮ็ดบ่โดนเพราะว่าแม่ค้าเวลามันน้อย เฮ็ด บ่แม่นแม่ค้าขายพวกกับข้าวเด้ค่ะขายปลาเผาแต่ว่ากับข้าวนี่มักเฮ็ด มักเฮ็ดกับข้าว ซื้อกินมันบ่ค่อยปานใดเจ้าของก็เลยเฮ็ดเอาเอง อยากกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดได้จ้ะ อยากกินรสจางรสเค็มรสจืด รสเปรี้ยวรสหวานเราเฮ็ดเอาเองได้เลยจ้ะ ซื้อกินมันบ่ได้รสเจ้าของ ก็เลยเฮ็ดเอา เฮ็ดก็เฮ็ด ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตามประสาแม่ค้า มีขนมเส้นพร้อมนะจ้ะมื้อนี้ ขนมเส้นหม้อข้าวตั้งอยู่ จักสิกินบ่กินข้าวมีขนมเส้นแล้ว
Yo creo que.